ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันนะครับ ที่สวนทุเรียนนะครับ สบายสบายนะครับตามใจครูจงรักหรือ ช่อง YouTube ก็สบายสบายนะครับตามใจครูจงรักสวนนี้ก็อยู่ที่ บ้านโชคชัยนะครับตำบลนาเจริญอำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ เราจะมาดูนะครับต้นที่ผม ดูแลนะครับอย่างดีนะครับ มันมีปัญหาตรงที่ว่านะครับตอนนี้คือกิ่งกระโดง นะครับนี่คือกิ่งกระโดง มีความเจริญเติบโตสู้กิ่งข้างไม่ได้นะครับ กิ่งข้างนี่พุ่งมากกว่า ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าจะเอากิ่งข้างกิ่งนี้เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ก็เลยจะมาตัด กิ่งกระโดงแท้ออกนะครับเพื่อให้กิ่งข้างกลายเป็นกิ่งกระโดงแทนนะครับตอนนี้ก็ ฝนทิ้งช่วง ก็ประมาณวันสองวันแล้วก็ คาดการณ์ว่าในอนาคตนะครับฝนจะทิ้งช่วงอีกหลายวันนะครับตอนนั้นเลยไม่เป็นห่วงเรื่องเชื้อรานะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับนอนคิดอยู่หลายวันแล้วล่ะ เพราะว่าคนที่ ทำทุเรียนใหม่ๆนะครับก็คือยังรักยังหวงนะครับเรื่องกิ่งอยู่นะครับแต่วันนี้ ผมตัดสินใจแล้วจะมาลองดูว่า ถ้าเราตัดมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้ามันตัดแล้วมันจะรอดไม่รอดนะครับกิ่งที่ไม่มีประโยชน์ตัดทิ้งเลยนะครับ กิ่งพวกนี้มันดูแล้วมันไม่เจริญเติบโตไปข้างหน้านะครับ ผมก็จะตัดออก นี่คือกิ่งกระโดงแท้นะครับ ของต้นนี้ ผมก็จะตัดนะครับ ตัดนี่ตัดเลยนะครับ ตัดออกแล้วนะครับ เพื่อ ให้กิ่งข้างเป็นกิ่งกระโดงดูว่ามันจะเป็นยังไงครับในอนาคต จะร่วงหรือจะรอดนะครับต้นนี้ <laughs> นะครับทีนี้ก็จะปล่อย ดูว่ากิ่งพวกไหนที่มันดูแล้ว ไม่น่าจะ เจริญเติบโตงอกงามได้ดีนะครับกิ่งมันชิดกันนะครับนี่กิ่งชิดกันนะครับนี่กับกิ่งนี้ ถึงมันจะหมุนไปทางนู้นนะครับ หรือว่าเราจะเอาไว้อยู่นะครับดูก่อนนะครับนี่ นะครับตัดออกนะครับ เพื่อจะเอากิ่งนี้แทนละนะครับดูก่อนว่ามันจะมีไหมเอาตัด นี่เลยนะครับ นะครับ ต่อไปกิ่งนี้ ก็จะจากกิ่งข้าง ก็จะกลายเป็นกิ่งกระโดงแทนแล้วนะครับอันนี้มูซังคิงนะครับผม กำลังไปได้ดีนะครับตัวนี้ กำลังสวยเลยนะครับ คือตัวไหนมันดูแล้วมัน ไม่น่าจะอันนี้เขาบอกว่ายิ่งตัดยิ่งแตกดูว่ามันจะจริงไหมนะครับหรือจะตัดหรือจะตายนะครับ ถ้าตัดยิ่งแตกยิ่งดีนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นผลดีกับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับถ้าตัดแล้วมันแตก กิ่งดีแตกยอดดีนะครับ นะครับวันนี้ ก็ เราก็มาทดลองดูนะครับว่า มันจริงอย่างเขาว่าหรือไม่นะครับก็คือเราเปลี่ยนเลยนะครับคือตัดสินใจตัด กิ่งกระโดงแท้ออกเอากิ่งข้างมาแทนนะครับเนี่ยเพราะว่ากิ่งข้างกิ่งนี้มันพุ่งนะครับปีนี้ นี่นะครับตั้งแต่นี่มาถึงนี่เลยครับ ยาวเป็นศอกเลยนะครับวันปีนี้นะครับเพราะนั้น เราต้องเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับบางที หลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็ ฝึกฝนทดลองดูนะครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับ ปลูกมาก็ตายเยอะนะครับเหลือยอดเหลือไม่ตายก็มีนะครับอันนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ท้ายคลิป ก็ขอฝากช่องนะครับสบายสบายตามใจครูจงรักไว้ใน ความใจเพื่อนๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ